คุณยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง4ครับโดยคู่หนึ่งชดไทยสาสกุลครับอดีตแชมเปี้ยนโลกอดีตยอดมวยไทยชื่อดังอสอนด้วยตัวเองเลยครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789 คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับซอยเกาะเรียน23จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคุณออมครับพร้อมด้วยคุณนิพพันพงศถิธดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับโฟวินสิทธเจริญรัพย์กับแอสทวดาตอสุรัตครับ113ครับถือว่าแหมทั้งคู่ฝีมือจัดอุ้ยล็อกแหมจับจับได้เหนียวเลยนะครับทางด้านโฟวินครับแต่ยังตีไม่ได้กรรมการเลยแยกครับ ยกนี้นี่มาเดินแล้วครับทางด้านของโฟวินครับขยับเปิดเกมบ้างครับหลังจากที่ดูมาสยกแต่ว่าดูครับไอ้เทวดายกนี้ออกมาตั้งรับครับดักจังหวะ2องครับโฟวินไม่สนแล้วครับจังหวะล็อกจังหวะแรกนี่โอ้โหเห็นเลยครับว่าแข็งแกร่งเหลือเกินครับล็อกได้เหนียวครับแต่ว่ายังไม่มีจังหวะตีเท่านั้นเองครับเดินลุยต่อครับทางด้านของโฟวินขยับเข้าไปแต่ว่าดูครับพอเดินเข้าแบบนี้ครับจะเข้าทางไอ้เทวดาหรือเปล่าครับแม่โอ้โหนี่ครับโอ้โหอ่ะ ว่ากันต่อกลางเวทีโฟวินมาตอนนี้ยกนี้เปิดเกมเปิดเกมแล้วครับแอดเทวาดานี่ครับโอ้โหความรวดเ็ว่องไวนี่ใกล้เคียงกันครับอยู่ที่ว่าอาวุธใครนี่จะแม่นเข้าเป้ามากกว่ากนแหมมันใกล้เชือกใกล้เชือกตีได้ไหมตีได้ไหมคล้องแล้วนะครับทางด้านโฟวินยังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องครับกรรมาการเลยแยกมาสู้กันกลางเวทีครับยับเดินต่อครับโฟวินยกนี้นี่ตั้งใจออกมาหาเรื่องครับดูครับเปิดเกม แต่ว่าไอเทวดาครับตั้งรับแต่ว่ามีลูกเจาะยางแล้วครับคอยจุกจิกกวนใจทางด้านของโฟวินครับแไม่ได้ทําให้โฟวินหยุดเดินได้ครับผมพี่บอกว่ายังอยากมีเรื่องอยู่เอาละครับเดินจับนายได้แล้วมันติดเชือกใกล้เชือกแล้วครับเด้งตีไปทีนึงกรรมการจะยุบเบรก่อนครับนี่แหละครับพอไปล็อกกันใกล้เชือกครับมันตีไม่ถนัดต้องแยกครับนี่ครับประเภทวัยรุ่นใจร้อนครับแหมพอโดนเจ็บๆปุ๊บเอาเลยครับฮ่าตอนนี้เครื่องติดแล้วโฟวินโฟวิน มาแต่ว่าแอดเฮวดาโอ้โหยิงหมัดนี่ครับมาทั้งบนมาทั้งบนมาทั้งล่างแต่โฟวินโดนแต่ว่าเฉยๆนะคุณนอยังเฉยๆอยู่อาวุธนี้ค่อนข้างจะจุกจิกกวนใจเลยนะครับสำหรับแอดเฮวดาต่อสุรัตครับมาเท้าเข่าสองนี่ค่อนข้างจะเร็วครับโฟวินก็พยายามจะชวนทะเลาะหาหรือเอาหมัดไปมาโดนเจาะล่างคืนมาครับวงในตีนี่ครับมาใช้เหลี่ยมนิดเดียวครับไม่ใช้แรงเยอะใช้เหลี่ยมนิดเดียวครับนี่แหละครับเสน่ห์ของมวยไทยครับ รังบางทีครับไม่ต้องใช้พละกําลังเยอะครับใช้ประสบการณ์ใช้เหลี่ยมแลลวครับช่วยได้เยอะแลลวครับโฟวินไม่สนครับลุยต่อโตดาทีบสกัดติดเบรกไว้ก่อนครับตีกันเชียงหมุนออกมาโฟวินดีดแข้งซ้ายครับพยายามจะเบียดให้ติดต่อยมัดเดินเข้าไปจับนายเสียบไม่ตอบขวัญใจแสงบารมีเจอกับซปเปอร์แบงค์แชมป์หัดใหญ่แล้วก็คู่รองชิงแชมป์สองเส้นเช่นกันครับชาติพยัก์ชอชนะชัยกับต้องเมืองไทยสอพงอมร7มิถุนายนครับพี่จชนะสงขาเรียนเชิญครับ ตามกันต่อครับยกนี้ยกสีมหากิ้งลงไปทั้งคู่ครับแต่ว่าโฟวินอยู่ล่างนะครับต้องเดินต้องเดินให้เร็วด้วยครับเพราะว่าแอธเทวดานี่ดูครับมีการเคลื่อนที่ตู่โอ้โหเลี่ยมมหาเลี่ยมแกพักการจริงๆครับแพรวครับอันนี้ไม่ใช่นี่คือแอธเทวดานัไม่ใช่แพรว์นะครับที่แพรว์นี่คือเลี่ยมแล้วครับอะเดินสับศอกท่าทาของโฟวินไม่สนแล้วครับจะกิ้งกี่ครั้งจะล้มกี่หนไม่รู้ครับเดินขึ้นมาลุยสู้ต่อครับนี่แหละครับมหาใจเพชรสมชื่อคุณพ่อเขาแล้วครับ ยอดมวยใจเพชรครับเจริญสังเกตบ้านช่องแต่ว่านี่คือโฟวิงครับทายายเขาเบียดเข้ามาได้ไม่ได้โอ้โหดูครับแข้งขวาได้สวยเกี่ยวในลากพยายามจะลากออกมาครับแต่ว่าดูครับแอตทวดาไม่ยอมครับแต่ทางของโฟวิงพยายามจะลากออกมาจากเชือกครับแต่ว่าแอตทวดานี่ดันเข้าเชือกครับเพื่อให้กรรมการมาแยกครับโอ้โหนี่ครับอ่ะมาดูครับนี่ครับเขาบอกว่าศิลปะหมายมมวยไทยเดี๋ยวดูครับลูกแกลูกกันลูกแกลูกกัน อาตอนนี้หาเสียงเฮเริ่มมาแต่ว่าตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์ขยุตแยกก่องโปวิวนี้ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วครับไปยืนจดจ้องไปใช้ฝีมือนี่จะเหนื่อยหน่อยครับต้องดับดับเครื่องชนครับเอ้าซ้ายไปครับหมัดมายัดเข้าไปพยายามจะขึ้นคอให้ได้ครับอ่ตีได้ไหมมาดูดแข้งขาของแอสเทวดาครับจุกจิกกวนใจเหลือเกินครับ นิดๆเหน่อยนๆเล็กๆน้อยๆแหละครับแต่ว่ามันทำให้ทางด้านของโฟวินนี่อึดอัดไปหมดแล้วครับเอาล้ครับเบี่ยดเข้าไปโอ้ยไปขวาสับสอกขวาตามทันทีครับโฟวินแต่ว่าดูครับแอตโตดายัดขวาขึ้นมาโฟวินเริ่มแรงขึ้นมาครับขวางหน้าได้เอาแล้วครับแม่มีเฮแอตโตดาพยายามจะล็อกครับโฟวินแม่จังหวะนี้ครับพยายามจะบิดเขาให้ลงแต่ว่าตัวเองกันเสียหลักล้มลงไปเองครับโอ้โหครับมหาบิดเขาแต่เราล้มเองไม่สนทนเข้าไปไปเข้าไปโฟวินแต่ว่าแอดเทโดาครับนี่ครับ โอ้โหตอนนี้มาชักชกชักจะปวดหัวแล้วครับโฟวินนิ่งเหลือเกินนะครับแอธทวดาไม่ตกใจครับแยบบวกไปบวกไปตอนนี้ต้องอาศัยความหนักแล้วนะครับโฟวินความเร็วนี่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าแอธทวดาเร็วกว่าจังหวะหนึ่งครับต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับทางด้านของโฟวินครับ แล้วก็ยังมีโอกาสมีหนทางแล้วครับเพราะว่าโฟวินในนี้ยังไม่ยอมว่าโอ้โหอธวดาเตจอยางเข้าไปครับโฟวินนี่ครับเดินเข้าไปยืนมือยาวๆนี่ตั้งใจสับศอกแน่นอนแล้วครับแต่ว่าจังหวะมันไม่มีครับพยายามเดินหาจังหวะให้ตัวเองครับทาง้นของโฟวินอยู่ในช่วงท้ายยก4ี่นะครับมเดี๋ยวต้องดูครับรางวัลพิเศษจากพี่ๆแฟนมัดมวยใจดีนี่มาอัทิตย์พิเศษออกมาจะเท่าไรแต่ตอนนี้ มาคืดอุ้ยเอาแล้วครับมาได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นหมดยกก่อนครับหมดยกที่4พักคู่เดียวครับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับของรายการศึกเพชรยินดีพร้อมด้วยรายการมวยมันวันศุกร์ขอบคุณท่านพลโคอานันศักดิ์ลักษณะละไม้ครับท่านประธานที่ปรึกษาของบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพานุพงศ์ทิพยพยสเวทครับอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะครับที่ปรึกษาเพชรินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพร้อมด้วยคุณศักดาพิมพ์ซิรินาธครับที่ปรึกษาเพชรินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับยังเหลือเวลาอีกเกือบสามนาทีนะครับให้โฟวินนี่วัดดวงนะครับตอนนี้ของหนักต้องมาแล้วครับเพราะว่าจังหวะดัวแหม่เป็นรองแอตเทวดาพอสมควรครับดูไวเหลือเกินครับแอตเทวดาแล้วไม่ได้ เนี่ยครับไม่ใช่ถอยอย่างเดียวนะครับมีหมัดหน้านี่คอยกระแทกรบกวนโฟวินมาตลอดครับปวดเดี๋ยวว่าจะปวดหัวครับแบบนี้ปวดกระบาลครับทางของโฟวินครับจังหวะจะถึงจะถึงดูครับหนีไปแล้วครับอ่ะศอกซ้ายได้เนี่ยครับพอโดนได้ทีหนึ่งไม่ต่อเนื่องครับไอ้เทวดานี่ล็อกไว้เลยครับล็อกแล้วก็ดึงเกมดึงเวลาให้กรรมการแยกครับเนี่ยครับแต่ผ่อนหายใจอีกยาวๆแล้วครับเดินต่อครับโฟวินพยายามหาโอกาสให้กับตัวเองครับต้องชื่นชมแลวครับ นี่ครับยังไม่ยอมครับสอกขวามาเรื่อยๆตามด้วยแข้งขวาไอตโวดาเกี่ยวครับหลุดออกมานอกเชือกนู่นเลยครับโอ้โหนี่ครับเวลาอีกประมาณครึ่งยกครึ่งยกครับโฟวินเดี๋ยวต้องดูครับมาจิ้มกับบ้านใบนี่ครับมาตอนนี้กองเชียร์ฝ่ายแดงบอกขออย่างน้อยก็ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีครับ เตะกันคอหล่นลงไบนี่ไม่ว่าใครเตะได้นะครับทางแอนตซินครับแล้วก็เจเจปอไก่ชนนะครับจะมอบรางวัลพิเศษให้อย่างละ1น0 0 0บาทครับแอนตซินให้10,000บาทเจเจปอไก่ชนให้อีก10,000บาทถ้าเตะกันคอน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้เดี๋ยวต้องดูครับจะมีหรือเปล่าโฟวินจะเตะได้หรือว่าแอตเทวราจะเตะได้ครับพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับโฟวินนะครับพยายามจะงัดหมัดงัดศอกมา ทั้งๆที่พื้นเพไม่ใช่มวยประเภทอาวุธหนักนะครับมแต่ว่าจังหวะเป็นรองก็ต้องเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนครับมแกเตะเชือกล้มไป2ทีแล้วครับโฟวินนี่แหละครับความพยายามครับมุ่งมั่นตั้งใจมากครับแต่ว่าจังหวะวันนี้ครับเป็นทางด้านของแอตวดาที่คุมเกมไว้ได้แล้วครับเหลืออีกสี่สิบวินาทีครับดูครับว่าโฟวินจะทําได้หรือไม่ครับเจ้าตัวนี้ยังไม่ยอมครับดูครับเดินเข้าไปอาวุธนําไม่มีก็จริงแต่ว่าอยู่ใกล้ๆและหาจังหวะครับดูครับเนี่ยพยายามจะดึงออกมาเพื่อที่จะสับสองแต ผมรู้ทันครับจังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนวันนี้าปวดหัวแทนฝ่ายแดงครับโซวินก็นี่ครับมกินจังหวะกันอยู่นิดหนึ่งแหละครับคิดช้าทำช้ากว่าแอตเทวดันิดหนึ่งครับแต่ว่าลูกอื่นที่สู้ได้ดีครับเนี่ยครับมาดูครับ5ยกนี่แก๊สพยายามเดินทำตลอดพละงกำลังนี่หายห่วงครับายังมีเหลือเฟืออยู่แต่ว่าออกอาวุธถนัดถนัดไม่ได้เท่านั้นเองครับ อ่ะโหมดยกสุดท้ายครับอ่ะเดีย๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับวันนี้ก็ชกกันสนุกแล้วครับโฟวินมอรรัตนบับฑิตกับไฟ,ไฟแดงนะครับกับแอเทวดาต่อสุรัตนะครับอาจารย์ชยุทธจะเดินไปรับใบให้คะแนนครับเดี๋ยวดูครับการตัดสินชูมืออย่างเป็นทางการครับจะหันไปทางด้านมุมไหนท่านผู้ตัดสินหันไปชูมือให้ฝ่ายน้าเงินครับแอเทวดาต่อสุรัตน์ นี้เอาชนะคะแนนโฟวินมอรัตนบัณฑิตแบบสนุกเลยทีเดียวตอนนี้เราพักคู่เดียวครับเดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปครับรองคู่เอกฟ้าประธานกับ